เนี่ยแหละตัวนี้แหละ
ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ สวัสดีครับพี่ๆนะทุกท่านวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆนะทุกท่านเนี่ยมาตามล่าปลาตะเพียนหางแดงตะเพียนขาวและก็ปลาดุกนะครับหมายนี้เป็นหมายในตำนานนะครับเรือดำน้ำนะครับท่านผู้ชม <laughs> อ่ะเมื่อการเสียเวลาแล้วนะครับแต่ตรงนี้ผมบอกเลยนะปลาดุกจะไม่เยอะและปลาไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วผมจะลงไปแหวกตรงนี้แล้วทำการตกนะครับอาจจะมีลุ้นพวกตะเพียนขาวปลาหางแดงปลาแรดปลาดุกอะไรประมาณนี้นะเราเตรียมอุปกรณ์มาครบครันเลยนะครับผู้ชมไม่การเสียเวลาลงน้ำครับ ไม่การเสียเวลาครับ โอ้อย่างแรกเจอแล้วหนึ่ง โอ้ย ติดกล้ามด้วย เราทำการแบกก็จะรีบร้อนนะท่านผู้ชม น้ำตื้นนะครับมาลุ้นกัน ว่าจะมีปลาดุกหรือปลาตะเพียนหางแดงให้เรากับข้าวเย็นนี้นะครับมีเวลาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงครึ่งนะวันนี้เราจะได้กับข้าวกลับบ้านมาไม่รู้นะท่านผู้ชมไป อันนี้คืออาหารเม็ดที่เราจะล่อนะครับให้ปลาตะเพียนขาวปลาหางแดงปลาดุกขึ้นมานะครับเราจะทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีถ้าไม่มีตัวเราก็จะย้ายหมายนะท่านผู้ชม มาลุ้นกันน้ำจะตื้นนี้จะมีตัวไหมท่านผู้ชม โปรยไปแล้วครับเดี๋ยวก็รอ 10-15 นาทีครับ เอาครับเหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็คือหัวใจไก่นะครับใช้ได้ทุกส่วนนะครับไม่ต้องหมักอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะหั่นแบบพอดีพอดีนะครับ แล้วทำการหย่อนไปให้ถึงดินนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะมีปลาดุกสักตัวไหมนะครับมีเวลาชั่วโมงครึ่งเนี่ยหากับข้าวเย็นครับมาลุ้นกัน ครับทำการหย่อน ติดดินแล้วนะครับ มีน้ำกระเพื่อมไม่รู้ปลาอะไรท่านผู้ชม แล้วก็เผื่อเจอตะเพียนหางแดงตะเพียนขาวก็ใช้อาหารเม็ดนะครับอาหารเม็ดก็เอาไปแช่น้ำพอเติมอาหารเม็ดเข้าไปแล้วก็เติมน้ำไปเต็มแล้วคนคนแล้วเทน้ำออกให้หมดนะครับแล้วปล่อยไว้ 5-10 นาทีให้มัน ผึ่งลมแล้วมันจะเป็นความยืดหยุ่นอันนี้สำหรับตกตะเพียนขาวตะเพียนหางแดงหรือปลาแรดปลาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้ำเนี้ยอาจจะมีผิดคิวเจอสวงสวายเจอหลายๆอย่างให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับท่านผู้ชมมา เฮ้ยปลาแรดปะน่ะ ท่านผู้ชมปลาดุกโผล่กินอาหารเม็ด นะครับ
ไปไหนแล้ว
อยู่แถวนั้นนะท่านผู้ชม ผมจะหย่อนไว้ก่อนนะเหยื่อโผล่กินในแถวเนี้ย แถวนั้น ไซส์สวยๆแล้วเมื่อกี้ น่าจะตก
เปลี่ยนหมายค่ะทุกคน
เจออะไรก็ว่ายผ่านไปนี่ ชมหมายในตำนาน ขออนุญาตลงไปแหวกก่อนนะครับ
ตรงไหนที่นั่งตกตรงไหน จำไม่ได้
ตรงนี้แต่มันกั้นไว้กั้นไปหน่อยตกเวิร์กนี้แหละจะตก
ตรงนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ย
เอาครับ เรามาถึงหมายที่เราจะตกแล้วนะท่านผู้ชมมาลุ้นหมายนี้ครับเป็นหมายในตำนาน ครับ หลังจากแหวกเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมเราจะใช้อาหารเม็ด โปรยล่อครับ ดูมันจะมีตัวไม่รู้นะเดี๋ยวนี้ แล้วรอประมาณ 10-15 นาทีเหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็คือหัวใจไก่ใช้ได้ทุกส่วนท่านผู้ชม แล้วก็มีอาหารเม็ดมาตกเผื่อเจอตะเพียนขาวตะเพียนหางแดงชอบผิดคิว มา นั่งรอกัน เฮ้ย ท่านผู้ชม กบเมื่อกี้ขอตอดเขาว่ายมาผ่านเท้า
เหรอ
สันรู้เลยอ่ะ
หนุนเม็ดขึ้นเต็มเลย
ใช่เขามาแล้ว
หนุน
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมปลาดุกตอดตีน ใหญ่เลย ดูดิเม็ด ถ้าเม็ดมาอย่างนี้นะ ฝันบอกเลยว่า ยังไงก็สนุก
เม็ดเต็มเลย
ปลาดุกตอดเท้าท่านผู้ชมเอาเท้าขึ้นก่อน แรกไปแล้ว กินแล้ว กินแล้ว
เฮ้ยหลุด
ลุดเปิดเบรกไว้
ตัวสวยสวยสวย
สวยสวยคันเดียว มาครับผู้ชม
นี่ไงเบ็ดอ๋อตัวเบ็ด
เดี๋ยวจะขอกอดปลาดุกหน่อย
ไม่ขึ้นแล้วน่ะ
ไม่ขึ้นแล้ว เขามาตอดเท้าสันใหญ่เลยดุบดุบดุบเนี่ยปลาดุกนะเนี่ย ตอดเท้าข้าพเจ้าอ่ะ เอาแล้ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ ปึ๊บโอ้
สองตัวแล้วนะหลุด
อะไรเนี่ย
หุย
ใหญ่ด้วยตัวนี้
เออดูดิไอ้นี่ขึ้นเลยอ่ะฝุ่นอ่ะ ฝุ่นใต้น้ำขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้โห อะไรเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ มันจังหวะวัดไม่ได้หรือเปล่า
น่าจะใช่
วัดกับว่าเอ็นมันยาวไปปะ
ไม่จังหวะวัดไม่ได้เดี๋ยวขอแหวกก่อนเอาแล้ว
เฮ้ยเม็ดใหญ่มากเลยอ่ะ
กินแล้วกินแล้ว เจ้าคันนี้หย่อนด้วยดีไปเนี่ย เบ็ดเบอร์5เนี่ย
ลองดูดิ
ลองดูนะ ยี่ตัวใหญ่มากเลยอะปลาดุก รู้เลยวัดแบบหนักๆเลย
เม็ดขึ้นเต็มเลยว่ะ
มันอยู่ข้างล่างดินมัน เดี๋ยวถ้าตรงนี้ไม่ เบอร์5กินแล้วครับเบ็ดเบอร์5เบ็ดเบอร์5ปล่อยตรงหน่อย ไม่อยู่ ท่านผู้ชมสวย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
วันนี้หลุดทุกตัวเลย
ทำไมมันเป็นอย่างนี้น่ะ ท่านผู้ชมหูเยี่ยมไปกินเลย
หลุดไป 4-5 ตัวเนี่ย ว่าลองปล่อยให้มันไปเลยดิ ให้มันกลืนเลย
มาแล้วปลาดุก
เม็ดพากเลยอะ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ดูดิ
เม็ดพากและใหญ่มากอะ
มันไม่ใช่แล้วนะท่านผู้ชม
หลุดหลายตัวทุกตัว
มันไม่ใช่แล้วไงถ้าหลุดสักทีก็ต้อง ไอ้นั่นแล้วท่านผู้ชม
อะไรอะ
มันไม่สมควรที่จะหลุดเลยนะท่านผู้ชมผมบอกให้
ให้มันลากไปเลย ได้แล้ว
เฮ้ย อะไร
เฮ้ยคันสีชมพู ไม่เป็นไรเอาใหม่
มันเกิดอะไรขึ้น
ไว้ดูคันเบ็ดดูตัวเบ็ดดีว่าผูกดีเปล่า
ต้องเป็นอะไรดีหมดทุกอย่าง แต่แค่ยังงงกับปลาว่าทำไมมันกิน ถ้ามันเป็นอย่างนั้นวัดปลาหลุดจะเป็นสิบๆตัวแล้ว เม็ดมาท่านผู้ชม เดี๋ยวตรงนี้ถ้าวัดไม่อยู่อีกทีผมก็จะขอย้ายหมายไปตรงนู้นหน่อยท่านผู้ชม เม็ดปลาดุกเนี่ยผมเนี่ยเม็ดปลาดุกมา
เม็ดใหญ่ด้วย
นี่เขาดำควานหาอยู่นะครับไม่เม็ดเต็มเลยดูดิ
ใช่อะไรปลาดุก ได้แล้ว ตัวนี้ไม่หลุดนะ
ตัวใหญ่หลุดหมด
ตัวใหญ่มากที่หลุดอ่ะ
ใช่
ลงไประวังด้วยนะรองเท้าไม่ได้ใส่ ตกข้างบนใช่ไหมนี้
ว่าจะตกข้างบนเดี๋ยวฉัน นั่งตรงนี้ นะ
นั่งไหน
นี่นั่งนี่ ครับท่านผู้ชม รุ่นใหม่นี้กัน หมายเมื่อกี้อาถรรพ์ครับเราต้องเปลี่ยนหมายมาใหม่นี้
เฮ้ยสัน ลากไม่จมเลยวะ
กุ้งไม่รู้ ถ้าปลาดุกมันต้องจมมัน น่าจะกุ้งนะไม่ใช่ปลาดุกแล้วที่วัดหลุด
วิสัน ละเอ๊ะตึงแล้ว กุ้งมาวะ
กุ้งปลาดูดิ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไซส์สวย ได้แล้ว
กอดหน่อย ขอกอดหน่อย
ได้แล้ว
ได้แล้วท่านผู้ชมกบขอถุงหน่อย
โหอย่างนี้สวยดิ ต้องเปลี่ยนหมายเมื่อกี้หมายอาถรรพ์เม็ดขึ้นแล้วนะ เม็ดขึ้นแล้วนะ
แล้ว
ฝัน ตื่นเต้น
มาละ มาแล้วเราไปหาหน่อย อยากไปหาหน่อย
อะไรอะ
ดู นั่น กินแล้ว
ไหนอะ เนี่ยแหละตัวนี้แหละ
ถึงว่าวัดหลุดบ่อยไฟนี้นี่เอง
ก็บอกอยู่ว่าตัวใหญ่ เมื่อกี้สันไม่อยู่มันมาแอบกินอาหารด้วย
ถึงว่าครับท่านผู้ชม
เม็ดมาอีกแล้ว
ไซส์นี้นี่เองที่วัดแบบน้ำขุ่นแบบควักๆเลยอะ
ใช่ใหญ่จัดเลยอ่ะอุ้ย ไซส์นี้สวย
สวยขออนุญาตกอดหน่อยนะครับน้อง
ไปไม่ถูกเมื่อกี้
สูงหน่อย
ไหนโทรไซส์หน่อย
ถึงว่าไซส์วัดหลุดบ่อย แอบกินนะใช่ไหมครับ หย่อนไว้ก่อน เราไปเดินหาตัวหยกต่อ ท่านผู้ชม ว่าวัดไม่ค่อยติด
กำลังจะไปหาหมายอื่นเลยเอ้ยเม็ดใหญ่ด้วย ทำไมปล่อยอ่ะ
อย่าง โอ้
ติด อยู่ปะน่ะ
ไม่อยู่ กุ้งแน่เลยท่านผู้ชม กุ้งเหรอท่านผู้ชมไม่ใช่ปลาดุก ถ้าปลาดุกเขาไม่ปล่อยเลยนะถ้าอย่างเงี้ย
บรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ สวยมากริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ปลาดุกไปเนี่ย ส่งไว้ซะเยอะอย่างนี้ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่แก
ไม่ใช่ถ้าปลาดุกผมส่งมาอย่างนี้ตอนนี้ต้องติดแล้ว เอาครับท่านผู้ชมคลิปนี้แบบว่าสนุกสนุกมีเวลาชั่วโมงนิดๆนะฮะโหว่าหลุดไปประมาณ 7-8 ตัวท่านผู้ชมรวมๆแล้วนะเสียดายมากเลยวันนี้ได้3ตัวนะก็ประมาณ2โลได้กับข้าวนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ไม่มีมากคลิปนี้ออกแค่มาหากับข้าวกินประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆท่านผู้ชมเพื่อการเสียเวลานะครับขออนุญาตกลับบ้านไปทำกับข้าวกับภรรยาก่อนนะครับเมนูนี้ก็ภรรยาบอกว่าจะเอาตัวใหญ่ผัดพริกไซส์กลางไปต้มปลาร้า ปลาร้าทรงเครื่องอ่ะเขาเรียก
เดี๋ยวไว้ทำคลิปให้ดู
นะเราต้องไปดูไปท่านผู้ชมนี่คือความสุขสไตล์มิสเตอร์สันครับคอมเมนต์กันมา